วัสดีทุกคนไอแวนมาแล้ววันนี้ พวกเราจะใช้เวลา 24 ชั่วโมงที่สวนแทรมโพลีนอย่าลืมดูวิดีโอนี้จนจบจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราคืนนี้ ไปกันเลยเราจะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำผมมีลูกกุญแจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไรนะทุกคนกดไลค์กับกดติดตามด้วยถ้าอยากลองค้างคืนในสวนแทรมโพลีนไปกันเถอะ
ตื่นเต้นมากเลยอยากรู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง
ฉันกลัวอะทำไมมันถึงมืดขนาดนี้
ก็เพราะบางคนยังไม่ได้กดติดตามไงรีบทำเดี๋ยวนี้เลยนะใน 3 2 1 ขอบคุณที่กดติดตามนะไปต่อกันเลย ทุกคนผมเตรียมที่นอนไว้ให้เราสี่ที่ในสวนนี้หนึ่งในนั้นคือดีสุดๆสองอันก็พอใช้แต่มีอีกอันที่ห่วยสุดๆเราจะเลือกที่นอนตามคะแนนจากแต่ละความท้าทายทุกคนจะได้คะแนนไม่เท่ากันนะ โอเคทุกคนไปเริ่มความท้าทายแรกกันเลย อย่าลืมดูจนจบนะ จะได้รู้ว่าใครจะชนะ รอบแรกคือกระโดดกระต่ายนี่คือสนามที่ต้องเล่นเราจะเริ่มที่จุดสตาร์ทแล้วกระโดดผ่านแทรมโพลีนไปชน X ให้เร็วที่สุด เราจะจับเวลาคนแรกได้ 4 คะแนนคนที่ 2 ได้ 3 คะแนนคนที่ 3 ได้ 2 คะแนนคนสุดท้ายได้ 1 คะแนนพร้อมกันหรือยัง
ฉันตื่นเต้นมาก ฉันจะต้องชนะรอบนี้ให้ได้
ถึงฉันจะตัวเตี้ย แต่ฉันกระโดดสูงนะ
โอเคไปที่เส้นสตาร์ทกันเลยใครอยากเป็นคนแรก
ไม่ใช่ฉันนายไปก่อนไอแวน
โอเคงั้นฉันไปก่อนนะ
โอ้โหมากเลย
ฉันว่าฉันได้ผลดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ถือว่าทำได้ดีเลย
อลิสสู้ๆเธอทำได้แน่นอน
เธอขาใหญ่จริง
โอ้ยพระเจ้า
ๆ ไม่โกหกเลยนะ ฉันว่าน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะไปดูผลกัน ความท้าทายต่อไปคือ Pop Jump เราต้องกระโดดบนแทรมโพลีนแล้วทำให้ลูกโป่งแตกให้เร็วที่สุดทุกใบเลย ใครแตกเร็วสุดได้ 4 คะแนนต่อไปก็ 3 2 1 พร้อมหรือยังทุกคน
Yes.
ฉันไปก่อนตามธรรมเนียม 3 2 1 ไป
เขาไปทำลูกโป่งฉันแตกแบบนี้ ต้องได้0คะแนนสิ
แตกผิดลูกอีกต่างหาก
ไม่ใช่ซะหน่อยฉันทำดีแล้วนะ
ครั้งหน้าเธอต้องมีสมาธิกว่านี้นะ
ขอเปลี่ยนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้กดก็คือกด
โชคไม่ดีเลยไอแวนฉันเลือกสีเหลืองนะ3 2 1ไป
อลิสถึงตาคุณแล้ว
บอกตรงๆเลยฉันกลัวเสียงดังมาก ฉันทำไม่ได้อะมันต้องดังแน่ๆ
ไม่เป็นไรอลิสเธอทำได้เชื่อสิ
ไม่ไหวจริงๆ ฉันทำไม่ได้จริงๆนะ
2 1 ไป
น่ากลัวมากเลยอะ
เก่งมากมาเลยมาเรีย 3 2 1 ไป กลับมาตรงนี้ เดี๋ยวดูผลกันใช่ฉันว่าฉันชนะนะ เพราะฉันทำเสร็จทีเดียวเลย
เสียงดังสุดๆ แต่ก็สนุกมากจริงๆ
น่ากลัวมากเลยอะฉันไม่ทำอีกแล้วนะ
ไม่มีวันเลย ไม่ฉันทำไม่ได้จริงๆนะ
ไปความท้าทายต่อไปกันเลย
เฮ้นั่นเสียงอะไรน่ะ นายคิดว่ามีคนอื่นอยู่ในนี้หรือเปล่า
อย่าจินตนาการไปเองน่าคงเป็นเสียงคนที่มาเล่นก่อนหน้านี้ไปที่เกมถัดไปกันเถอะ ความท้าทายนี้ยากเลยนะ ต้องกระโดดบนแทรมโพลีนเด้งๆแล้วหมุนตัว 360 องศาแล้วต้องลงตรงสี่เหลี่ยมแปะๆถ้าลงจะได้1คะแนนถ้าพลาดไม่ได้คะแนนเลยนะ
ฉันว่าอันนี้น่าจะยากสุดๆเลยอะ
ฉันไม่เคยลองแบบนี้มาก่อนเลย
ดูง่วงๆหรือเปล่าเนี่ย
ใช่นิดหน่อยอ่ะ
เพราะงั้นนายต้องชนะให้ได้จะได้ที่นอนดีที่สุด
จริงด้วย นายไปก่อนเลยไอแวนมา
แล้วก็อีกอย่างนะพวกเรามีสิทธิ์ลองได้คนละครั้งเท่านั้น โอ้ฉันไม่ได้ลงโอเคงั้นทอมมาโซไปต่อเลย
พร้อมแล้ว
ฉันว่าฉันทำได้นะ จำไว้นะต้องหมุนให้ครบ 360 จริงๆด้วย
อะไรอะนับไหมนับหรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้เธอลงได้จริงๆเหรอเนี่ย
เกือบแล้วจริงๆ
เท้า ฉันมีแค่ข้างเดียวที่อยู่ในกรอบเอง
ไม่เป็นไรอลิสได้คะแนนไปเลย
โอ้ใช่เลย
ฉันไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้ไปต่อที่ challenge ถัดไปกัน
อะไรวะเนี่ย
ความท้าทายต่อไปชื่อว่าพัมตรงนี้เรามีลู่วิ่งอยู่เราต้องเร่ง speed แล้วกระโดดให้ไกลที่สุดคนที่กระโดดไกลสุดได้4คะแนนรองลงมา3คะแนน2คะแนนแล้วก็1คะแนนพร้อมอย่าง
เอาสิ
งั้นไปเลย
ฉันขอไปก่อนนะ ฉันต้องเริ่มตรงนี้ใช่ไหม โอเค 3 2 1
ไปเลยอลิส
ฉันตกลงมาชนจมูกเลยหน้าฉันก็โดนด้วยโคตรเจ็บอะ
ต้องอดทนนะ3 2 1
อันนั้นกระโดดได้ไกลสุดๆเลย
คนต่อไป
โอเค ฉันไปต่อเลยนะ พร้อม 3 2 1
ไปเลยมาเรียเธอต้องทำได้แน่
กระโดดได้ดีมาก แต่ฉันว่าน่าจะกระโดดได้ไกลกว่าฉันนะโอเค ทุกคนมาดูผลกันเถอะ ทุกคนตอนนี้ขอฉันโชว์เซตของรางวัลให้ดูหน่อย
โอ้โห
นี่คือแรงบันดาลใจของทุกคนเรามี Platinum Deluxe Premium Gold Silver แล้วก็เกรดขยะ
โอ้แย่จังฉันไม่อยากได้กระเป๋าเดินทางใบนั้นเลยฉันจะพยายามเต็มที่เลยนะ ฉันอยากได้รางวัลดีๆจริงๆ
ดังนั้นทุกคนต้องชนะความท้าทายนะมีแรงฮึดกันพอหรือยังไปกันเลย ทุกคนเรามีสะพานอยู่3อันนะตรงนั้นตรงนั้นแล้วก็อันนี้เราจะข้ามทีละอันเลยถ้าข้ามได้จะได้1คะแนนแต่ถ้าตกหรือข้ามไม่ได้ได้0คะแนนแต่ถ้าไม่กล้าไม่อยากทำจะโดนหัก1คะแนนนะ
ฉันเพิ่งสังเกตเองดูสิว่ามันไกลแค่ไหนมันน่าดึงดูดสุดๆเลย
ฉันจะขอไปก่อนเลยตามธรรมเนียม สะพานแรกอันนี้ง่ายสุดละฉันว่าน่าจะผ่านได้ ฉันทำได้แล้ว
เป็นไปไม่ได้เลยว่าคุณทำได้
ง่ายเกินไป
สองคนเราได้คะแนนฉันว่าทุกคนน่าจะผ่านหมดเลยอันสุดท้ายมาเรียเธอเดินช้ามาก
ฉันรู้สึกกลัวอยู่เลย
ทุกคนได้คะแนนนะไปต่อด่านที่2เลย
ไปเลยอีวาน
อันนี้ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ใช่ฉันทำได้แล้วทอมมาโซเป็นคนต่อไปอย่าตกนะไม่งั้นจะไม่ได้คะแนน
ง่ายไปอ่ะ
โอเคตาฉันแล้วฉันว่าน่าจะไม่ยาก มาเรียเธอต้องทำได้
ใจฉันเต้นแรงมากเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนลุกขึ้นสิ
มาเลยมาเรียเดินต่อไปเลย
เฮ้แบบนั้นโกงนะ
จริงด้วยใช่ไหม
มาเรียฉันว่าน่าจะต้องเริ่มใหม่นะ
งั้นฉันขอ0 คะแนนเลยได้ไหม
โอเค0คะแนนก็ได้จะตกก็แล้วแต่เลย
ฉันไม่อยากตกเลย นี่มันประสบการณ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตยากกว่าตอนกระโดดร่มอีก
เธอยังไม่เคยกระโดดร่มซะหน่อย แต่เธอก็ได้คะแนนแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้วสะพานสุดท้ายคือ slackline อันนี้โคตรยากไปกันเลย
มันดูเป็นไปไม่ได้เลยนะ
ไม่ใช่หรอกฉันทำได้ครึ่งทางแล้วนะสู้ๆทอมมาโซ
ใช่อันนี้มันยากจริงๆ
โอเคตาฉันแล้วฉันกลัวมากเลยมันดูน่ากลัวจริงๆ เกือบแล้ว
เปิดผลกันเลย
ง่วงมากเลย
ฉันใกล้จะหลับจริงๆแล้วนะ
ฉันเหนื่อยสุดๆเลย
ฉันอยากไปนอนแล้ว
โอเคพอพักแล้วไปลุยกันต่อดีกว่าสำหรับอันดับที่ 4 มาเรีย
เย้เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นี่นา ต้องใช้เงินจริงๆนี่มันยังเปิดไม่ติดเลยได้แต่เอาปากกามาเล่นโอเอ็กราเมงนั่นแหละสิ่งที่ฉันจะกินคืนนี้แล้วผ้าห่มนี่นะคิดว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าโอยแม้แต่พื้นยังสบายกว่านี้เลย
สำหรับอันดับที่ 3 ทอมมาโซ นายได้เตียงดีๆ มีหนังสือกับจิ๊กซอว์ไว้เล่นด้วยนะ
แต่สีชมพูมันเยอะไปหน่อยนะ
นี่ป๊อปคอร์นกับจิ๊กซอว์ของนาย
ขอบคุณอย่างน้อยฉันก็ได้เตียงกับผ้าห่มดีๆแล้วก็มีป๊อปคอร์นกับไฟโอเคเลย แต่ฉันขอไปนอนก่อนนะ
สำหรับอันดับที่ 2 ของ challenge นี้ อลิส
ฉันได้ที่สองเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
โอเค อย่างน้อยฉันก็ได้แครกเกอร์ ฉันรักแครกเกอร์มากเลยนะ ยังได้ iPad ด้วยเจ๋งสุดๆ ไปเลยจริงๆ ฉันคิดว่าฉันควรได้ที่หนึ่งนะผ้าห่มนี่ก็นุ่มมาก โอเค bye ฉันไปนอนแล้วนะ
ฉันได้ที่หนึ่งเลยมีพิซซ่า Nintendo Switch ไฟแล้ว ก็หมอนอีโมจินุ่มๆเลย
อีวานนายโชคดีจริงๆ อะไรเนี่ยมันเปิดไม่ได้เลยแล้วไฟนี่จะมีไว้ทำไม
แย่แล้ว ฉันคงต้องกินราเมงแห้งๆ โดยไม่ใส่น้ำแง่
โอเค ทุกคนขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้ว ก็กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของฉัน